พอวันศุกร์กับเสาร์เนี่ยโอ้ชอบดูหนังไทย มิตรเพชรลาทุกเรื่อง
อ๋อ
มิตรเพชรลามิตรเพชรลาเนี่ยรู้เลยว่าสมัยก่อนมิตรเพชรลานี่โอ้โห
ดังสุดๆเอ้าคุณเอามาด้วยเหรอมนต์รักลูกทุ่ง
สุดยอด มารักลูกทุ่ง
โอ้โห
นี่เป็น หนังปี13ปีที่คุณมิตรเขาเสียด้วย
แล้วร้องไหมหอมเอ้ยหอมดอกกระถิน
ใช่นี่เป็นหนังเพลงที่หนึ่งในดวงใจผมเลยนะ
นี่นะคะวันนี้นะคะไม่ได้มามือเปล่าจริงๆนะคะวันนี้ไม่ใช่เพลงปฐมพรนะไม่ได้มามือเปล่าเปล่าเขาเอาแผ่นเสียงมาเพียบเลย
ใช่เดี๋ยวจะได้คุยกันอีกนาน
5 วันนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันเยอะแยะไปหมดเลย 5 วันจริงๆค่ะ
5วันจริงๆเหรอ แต่ผมต้องกลับบ้านนะ
เอาแต่ตอน <laughs> เดี๋ยวให้กลับบ้านแล้วมาใหม่
ใช่ผม
เมื่อกี้บอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆโรงหนังเฉลิมเขต
ครับ
แล้วยังไงฮะเข้าออกโรงหนังเป็นว่าเล่นไหม
อยู่หน้าโรงหนังไม่มีเงินเนี่ยจะไปออกโรงหนังได้ยังไงอะ
ตอนนั้นตัวหนังเท่าไหร่อ่ะ
ตัวหนัง7 บาท9 บาท11 12 5และ
โอ้
10บนถูกมากเลยนี่โรงหนังไฮโซนะพี่เปิ้ล
อ๋อ
โรงหนังเฉลิมเขตเป็นโรงหนังที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะ
ดิฉันก็เคยไปนะ
เคยไปไหมพี่ต้องเคยไป
พี่
ใช่ไหมฮะ
ก็เคยไปใช่เฉลิมเขต
เฉลิมเขตจะฉายหนังของวังละโวก็คือของ ตระกูลของท่านมุ้ย
ท่านมุ้ย
นะก็คือของตั้งแต่สมัยคุณพ่อท่านมุ้ยพระองค์พระเจ้าพระองค์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละฮะก็เป็นโรงหนังที่สวยมากหินขัดสวยมากทรงโรงหนังมันจะคล้ายๆกันหมดอะเฉลิมไทยเฉลิมกรุงมันจะเป็นอย่างนั้น
เฉลิมไทยเฉลิมกรุงเฉลิมเขตใช่
คือมันจะ ใช่เฉลิมไทยก็ตรงมุมสี่แยกเฉลิมกรุงก็เหมือนกันเขตก็ลง
เฉลิมกรุงกับเฉลิมเขตก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
กษัตริย์ศึกมา ไม่ไกลกันเลยฮะก็เฉลิมเขตอยู่ตรงเชิงสะพานมหากษัตริย์ศึกเลยไปหน่อยออกไปทางแม่นสีอ่ะก็จะไปเจอเฉลิมไทยแล้ว
ใกล้ๆวัดสำงามอะไรแถวนั้นอ่ะ
แถวนั้นแหละฮะก็จะไปมันจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
ก็เป็นโรงหนังที่สวยมากแล้วก็
อืม
เราก็ไปขายหมากฝรั่ง
อืม
แล้วก็อยากดูหนัง แต่ก็ไม่เคยได้ดูใช่ไหม
ไม่เคยได้ดูเลยเพราะอะไรครับเพราะไม่หนึ่งไม่มีสตางค์สองยังเด็กไปด้วยหรือเปล่า
ก็สองอย่างอะ
สองอย่างผสมกัน
แต่ว่าหนักไปทางไม่มีเงินมากกว่า
อืม
จนกระทั่งอยู่วันหนึ่งผมได้ดู ก็ ตอนนั้นขายแล้วก็
ขายแบบฝรั่งเหมือนเดิม
ขายมาฟังเหมือนเดิมแล้วตอนนั้นมีตั๋วผีแล้วนะ
มีตัวพีด้วยเหรอ
ไอ้คนที่ขายตั๋วผีพี่คนหนึ่งอ่ะ ขายไม่หมด ตอนนั้นเป็นรอบปฐมทัศน์เมื่อก่อนรอบปฐมทัศน์หนังไทยเนี่ยก็จะมีแสดงหน้าม่านไง
ค่ะ
ใช่ไหมมีคุณอะไรคุณเทิงสติเฟื่องอ่ะ
อ๋อเทลสติกเฟื่องอ๋อ
มาเป็นโฆษกแล้วมีตลกสี่สีบ้างอะไรบ้างมีดนตรีอะไรเงี้ยขายไม่หมดแล้วก็มาบอกผมว่าเอาจะดูหนังไหมดู
อ่าอ่า
นึกว่าเขาจะออกเงินให้อะไรเงี้ยดูอ่ะให้แต่ต้องแลกกับหมากฝรั่งทั้งกล่องผมแลกเลย
อืม อืม
ทั้งกล่องใหญ่นะ
นั่นคือครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยแบบ เอาวะพอรู้สึกวันนั้นจะมีแบบสี่สีตลกสี่สีสีเผือกสีสุริยาเราอยากดูอ่ะ เอาวะแลกก็ไปดูวันนั้นเป็นครั้งแรก
เรื่องอะไรคะเรื่องแรก
จำไม่ได้ แต่จำได้ว่า
ที่ดิฉันนึกว่าจำได้แล้วนะเนี่ย
คุณเยาวเรศนิสากรเล่นเป็นคนบ้า
อ๋อคุณเยาวเรศ
จำได้แค่นี้
เรื่องอะไรอ่ะ
เพราะว่าผมหลับ ตอนนั้นมัน รอบหัวค่ำไงแล้ว
สรุปแล้วเข้าไปดูนี่หลับนะ
โอ้โหแบบเข้าไปตอนแรกโอ้โห นี่โรงหนังวะเนี่ย สวยมากเลย
แล้วได้ดูที่ดีไหมได้ชั้นบนชั้นล่าง
ข้างล่างดูข้างล่างที่ก็ดีนะแล้วแบบโอ้โหเล่นมีดนตรีมาแล้วมัน
อ๋อ นี่คือแบบหน้าม่านก่อนใช่ไหมฮะหน้าม่านก่อน
หนังไม่ฉายสักทีอ่ะ หนังไม่ฉายสักทีจนกระทั่งผมหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้นะผมรู้สึกตัวตื่นอีกทีเนี่ยตอนที่คุณเยาวเรศเนี่ยในหนังเนี่ยกรีดร้องเพราะเป็นบ้าแล้วตกบันไดตื่น
อืม
เอ้า
อื
เฮ้ย
ม
ลืมมาอยู่ในโรงหนัง รู้สึกเลยว่ามันดึกแล้ว โหตกใจมากเลยออกไปข้างนอกวิ่งกลับบ้านแม่ผมกำลังจะไปแจ้งความ
ว่าหายไปไหน
ว่าลูกหาย
กี่ทุ่มแล้วตอนนั้นคะ
ผมว่ามันสัก4 ทุ่มได้มั้ง
โอ้โห
ดึกมากอ่ะ
ตอนนั้น10 ขวบยัง
10 ขวบแล้ว10 ขวบแล้วนะเรียนหนังสือแล้ว
ก็เรียนหนังสือตั้งแต่เด็ก
นั่นแหละ ครั้งแรกที่ดูหนัง
ค่ะ
ก็ประทับใจ
ก็ประทับใจคือนอนหลับแล้วก็ไม่รู้อีกว่าเรื่องอะไร
แย่มากเลย
<laughs> หลังจากนั้นได้ดูอีกไหมฮะ
ก็ได้ดูฮะ
ค่ะ
ก็ได้ดูอีก
สรุปแล้วหนังที่ดังๆตอนนั้นที่ฮิตมากๆเลยมีไหมดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูต้องยอมรับ
อืม
แต่ที่ฮิตมากๆที่เขากล่าวขวัญถึงเนี่ยนะก็จะเป็นเขาชื่อการ
ค่ะ ออกเขาชื่อการตอนนั้นใครเล่นคุณสรพงษ์
ของท่านมุ้ยคุณสรพงษ์เล่นตอนนั้นที่เขาฮิตกันนักศึกษามาดูกัน
วิยดาอุมารินใช่ป่ะเขาชื่อการใช่ไหม
ไม่ใช่นายนาชีวนันท์
อ๋อนายนา
เป็นนางเอกเขาชื่อการที่ฮิตเพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านมุ้ยเนี่ยท่านเหมือนกับร้อนวิชา
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
มาสร้างหนังเนี่ยพระเอกโดนยิงตายแต่ต้นเรื่องเนี่ย
อืมเป็นคุณหมอฮะ
เป็นคุณหมอ
อืมอืม
โดนยิงตายแล้วก็โอ้โหเขาพูดกันมากเลยเขาชื่อการเขาชื่อการใช่ไหมแต่ว่าเรื่องแรกของท่านเนี่ยคือมันมากับความมืด
อ่า
ท่านมุ้ยสร้างหนังเอเลี่ยนน่ะ
อ๋อ
หนังไทยหนังเอเลี่ยนน่ะและสรพงษ์ชาตรีก็แบบ เล่นเป็นครั้งแรกมันมากับความมืด
มาความมืด ใครๆก็อยากดูอ่ะมันมืดขนาดไหน
ผม โอ้แต่ไม่ได้ดูเรื่องนี้นะผมก็โหมันน่าดูมากเลยอ่ะหนังแบบสัตว์ประหลาดอวกาศเนี่ย
อืม
แล้วก็เขาชื่อการมีเพชรตาแมวมีเกาะสวาทหาดสวรรค์เงินเงินเงินเนี่ยคือหนังที่ขึ้นชื่อของโรงหนังเฉลิมเขต
อืม ค่ะ
ฮะ
แล้วสรุปแล้วได้มีเรื่องไหนที่ดูแบบเต็มเต็มเรื่องบ้าง ในช่วงนั้นนะมีไหมดูแบบเต็มเต็มเรื่อง
ผม ว่าเขาชื่อการผมดูนะ
อืม
เขาชื่อการผมดู แต่เข้าไปดูยังไงผมจำไม่ได้นะ
อืม
เขาชื่อการดูแล้วก็เกาะสวาทหาดสวรรค์ดูแม่นาคพระนครดู
ค่ะ อ๋อ
มิตรแสดงกับ
แม่นาคพระนครหรือแม่นาคพระโขนง
แม่นาคพระนคร
อ๋อ
มิตรแสดงกับอรัญญาไม่ใช่เพชรลา
อ่า อืม
ตอนนั้นแม่นาคพระโขนงดัง
ค่ะ
ก็มีแม่นาคพระนคร เนี่ยก็ดู
ค่ะ
ไม่มาก
แล้วสุดท้ายโรงหนังเฉลิมเขตก็ต้องถูกทุบทิ้ง
ก็ต้องถูกทุบเพราะว่า
ก็จะมาสร้าง
ตระกูลของท่านมุ้ยท่านขายไปก็สร้างแล้วก็ตอนนั้น
อ่า ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะตอน
ถูก ตอนนั้นนะผมอยู่ป.3 ปี 2516
จำได้แม่นยำเลยนะเนี่ย
2516 2516 ใช่
อืมอืม
แต่ว่าทุบไม่ได้ปี 2516 หรอกมีข่าวว่าจะทุบเนี่ย ปี 2516 เพราะ 2516 เนี่ยหนังเรื่องเขาชื่อการฉายผมว่าทุบในประมาณ 2517 อะไรเงี้ยคือโอ้โหตอนนั้นทุบ
แล้วเรื่องสุดท้ายที่ฉายไปดูไหมก่อนเขาจะทุบเขามีไม่ดู
ไม่ ได้ดู
อ๋อ
แล้วก็ทุบพร้อมๆกับที่บ้านผมรื้อด้วยผมอยู่สลัมนะ
อ๋อ อ๋อ
เวรกรรมมากเลยเด็กๆไม่รู้นะอยู่สลัม
อะไรยังไง อ่าไม่เป็นไรก็ดีแล้วไงก็อย่างนั้นก็เป็นบ้านอ่ะ
แต่ว่าสลัมเมื่อก่อนเนี่ย อาณาบริเวณกว้างไม่เหมือนสลัมเดี๋ยวนี้นะ
อ่า อ่า
ผมมารู้ตอนโตนะ
ค่ะ
ผมมาเล่าว่าเมื่อก่อนคุณกนกบ้านอยู่ไหนอยู่ตรงนี้มีป้าคนหนึ่งบอกอ๋ออยู่สลัมตรงนั้นเป็นสลัมนี่ผมตกใจมากนะอ้าวชิบหายแล้วเมื่อก่อนคุณอยู่สลัมเหรอเนี่ย
อ๋อ
ผมมารู้ตอนโตตอนเป็นดีเจพี่เปิ้ลใช่ป่ะ
อ๋อเหรอ
ผมนึกว่าบ้านผมแม่งหรูนะ
อ่า
โหเนื้อที่บ้านกว้างใหญ่มากเลยจนกระทั่งป้าคนเนี้ยบอกอ๋ออยู่อ๋อป้ารู้จักสลัมแถวนั้น ตกใจชิบหายคำว่าสลัมนี่มันรุนแรงในความรู้สึกมาก
ใจ อืมอืมอืม
ก็ตอนนั้นแม่บอกว่าเนี่ยเขาจะไล่ที่เลยนะ
อ๋อแสดงว่าที่โดนเวรคืนอืม
ก็เช่าที่เขาไม่ได้เป็นของเรา
พร้อมกันเลยพร้อมกันกับเฉลิมเขต
ใช่แต่บ้านเราเนี่ยรื้อแป๊บเดียวไปแล้ว
อ่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วเราย้ายบ้านไปแล้วเนี่ยโรงหนังยังรื้ออยู่เลยยังทุบอยู่เลยทุบผมว่าหลายวันมากนะ
อ่า อ่า
ผมไปเรียนหนังสือที่วรจักรแล้ว พักเที่ยงเนี่ยผมยังนั่งรถเมล์เนี่ย มันอยู่วรจักรใกล้กันกับ
มานะมาขายหมากฝรั่งต่อ
สะพาน ไม่เลยมาดู
โรงหนังโดนทุบทิ้ง
ทุบโรงหนัง
ร้องไห้เหรอ
โอ้โหไปยืนร้องไห้ตรงโรงหนัง
บ้านโดนรื้อนี่ไม่ร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ลงไม่รื้อมันไปแป๊บเดียวเองอ่ะ
เออ
ผม โอ้โหนี่มันทุบไปไหมโอ้โหทุบไปเยอะเลยเว้ย
อืม
ก็มาอีกมาอีกจนกระทั่งแบบเฮี้ยนเลยอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกโอ้โหนี่มันเป็นแบบมันเหมือนกับเป็นสวนสนุกของเราอ่ะ
เหมือนแบบเป็นความหลังที่เราเคยเฮ้ยขายหมากฝรั่งดูหนังทำอะไรตรงนั้น
ใช่เป็นที่ที่ให้ความสุขกับเราล้วนๆเลยไม่เคยให้ความทุกข์เลยไง
อืมเอาพี่น้องคนอื่นเขารู้สึกอย่างคุณไหมคะ
ไม่รู้สึกหรอกไอ้พวกนั้นไม่มีความซึมซับอะไร ไม่รู้สึกอะไร
มีคุณคนเดียว
มีผมคนเดียวเนี่ย
และพี่น้องเขารู้ไหมว่าคุณเป็นอย่างนี้พี่น้องคุณ
ไม่รู้ผมแอบมาตอนพักเที่ยงผมแอบมา
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าย้ายก็ต้องย้ายโรงเรียนด้วยสิหรือว่าอยู่โรงเรียนเดิม
ย้ายโรงเรียน
อ๋อ
ย้ายบ้านแล้วก็ย้ายโรงเรียน
แล้วอยู่โรงเรียนอะไรบ้างคะเนี่ย
อยู่โรงเรียนสตรีศรีบำรุงก่อน
อ่า
นะอยู่2 ปีเองป.1 กับป.2 และบ้านก็ย้ายแล้วไปเข้าป .3 ที่โรงเรียนวัดพระพิเรนอยู่วรจักร
แล้วก็ย้าย ไปอยู่แถววรจักร อ๋ออืมอืม
ตรงนั้นก็โรงหนังเยอะแต่เราก็คิดถึงโรงหนังนี้
อืม
แล้วก็เรียนจบประถมที่นั่น
อืมแล้วสรุปได้ไปดูหนังอีกไหมตามโรงหนังอื่นๆที่ถามอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นคนชอบดูหนังก็เลยอยากจะรู้ว่าตั้งแต่เด็ก
โอ้ยดูเยอะแยะฮะ ดูศาลาเฉลิมนครดูแคปิตอลศรีเยาวราชศรีราชวงศ์สิริรามาเพราะว่า
อ๋อ
โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่วรจักรมันใกล้กับแถวนั้นแหละ
อืม
มันใกล้กับโรงหนังย่านนั้นโอ้โหจะเหลือเหรอ
หนีเรียนสิ โอ้เห็นไหมฮะ
แล้ว
ดูสิฮะหน้าตาเรียบร้อยอย่างนี้หนีเรียนตั้งแต่เด็ก
อันนี้เอาแฉผมอีกแล้วนั่นแหละ
<laughs> ไม่เป็นไร
เอานี่แฉผมอีกแล้ว
ตอนเด็กๆไงตอนเด็กๆตอนโตไม่บอกใคร
ใช่แล้วชอบแบบ พอดูหนังเสร็จแล้วดูย่านนี้เสร็จแล้วก็จะแบบไปกับเพื่อนใช่ไหม
อืม
ไปดูย่านอื่นบ้าง
อืม
ไปดูแถวสีย่านไปดูแถวประตูน้ำไปเที่ยวห้างไดมารูอ่ะ
อืม
นั่งรถไปเที่ยวห้างไดมารูกันอ่ะห้างแบบ
อืม
ห้างที่มีบันไดเลื่อนที่แรกในประเทศไทยอ่ะ
อืม
อยากไป
แสดงว่าเป็นเด็กที่เอาเรื่องเหมือนกันนะ การเรียนเป็นไงฮะ
เรียนดีผมหัวดี
อ๋อโอ้โหดี
ผมหัวดีนะ จริงๆผมเนี่ยตอนเรียนเนี่ยผมขี้เหร่ที่สุดผมได้ที่7นะ
อ๋อเหรอ
ขี้เหร่ที่สุดเลยนะนอกนั้นแบบโอ้โหที่สี่ก็เครียดแล้ว
ที่หนึ่งตลอด อ๋อนั่นหนึ่งตลอดเหรอ
ที่1 2 1 2 ผมหัวดีมาก
อ๋อเหรอ แต่หัวดีแต่ว่าชอบเพลินเพลินซนซน
แต่โซน โดยมีหนังเป็นหลัก
หาประสบการณ์
ใช่
นอกโรงเรียน
มันมีความรู้สึกว่าอยากรู้จักโรงหนังนี้อ่ะ
อืม
อยากจะไปดูโรงหนังนี้